เมื่อนักร้องชื่อดังอย่าง URBOYTJ กับ DGerrard ต้องวางไมค์มาจับเมาส์จับคีย์บอร์ดเตรียมลั่นกระบาลศัตรูในเกม VALORANT โหมด Team Deathmatch และคนไหนจะยิงได้คมกว่ากัน และพบกับผม ZzMan ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าในปัจจุบันเกม VALORANT บูมและเป็นที่นิยมอย่างมาก จนนักร้องชื่อดังอย่าง URBOYTJ กับ DGerrard ก็ต้องลองเข้ามาสัมผัสประสบการณ์ใหม่ในโหมด Team Deathmatch โดยกติกาการเล่น Team Deathmatch ก็ง่ายมากแต่มันแน่ โดยในโหมดนี้จะใช้เวลาเพียง 9 นาที 30 วิ ทีมไหนเอากระสุนไปยัดกระโหลกฝั่งตรงข้ามจนครบ 100 kill ได้ก่อน ก็ชนะไปเลย แต่ความมันของโหมดนี้มันอยู่ตรงที่โหมดจะแบ่งเป็น4 stage stage ที่ 1 ปืนพกก็มีพวก Classic Frenzy Ghost stage ที่ 2 เป็นพวก Stinger Ares และ Sheriff stage ที่ 3 พวก Bulldog Guardian Spectre และ stage ที่ 4 เป็น Vandal กับ Phantom สาดกระสุนใส่กันมันๆ และความนุ่มลึกน่าหลงใหลของโหมดนี้คือ เกิดใหม่ได้ตลอด skill มี cooldown ใช้ได้เรื่อยๆ มีปืนให้เก็บ มี ability unlock healing orb ให้เก็บเพื่อสร้างความได้เปรียบ ถ้าเรายึดพื้นที่เสี่ยงได้ เราก็จะเก็บ object พวกนี้เพื่อสร้างความได้เปรียบให้กับทีมได้ อย่าง Healing Orb นี่จะ drop อยู่กลาง map เลย ถ้าเราเลือดน้อย เราก็ต้องวิ่งฝ่าดงกระสุนเพื่อไปฮิวตัวเอง ด้วยความที่มันเกิดใหม่ได้ตลอด บวกกับ100 kill ถึงจะชนะทำให้ทั้งสองทีมต้องวิ่งเข้างัดและซัดกันแบบไม่คิดชีวิต ไปที่นักร้องคนแรกเลยครับ พี่ DGerrard ด้วยความที่พี่เขาเลือกตัวละครเจ็ตมา ซึ่งเล่นยากมาก ผมก็คิดว่ามันไม่เหมาะสำหรับมือใหม่เท่าไหร่นะ
เข้าแบบเข้าอะไรนะ เข้าบวกแบบเนี่ยเห็นไหม เฮ้ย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 เข้าหัวอีกหนึ่งโอ้โห เมื่อกี้ผมชอบทำให้คนตกใจเล่นๆ
Enemy kill.
แต่ผมก็คิดผิดฮะ จะเห็นได้เลยนะครับว่าพี่ DGerrard เล่นได้โคตรเก่ง ควบคุมตัวละครเจได้พลิ้วมาก มีจินตนาการในการใช้ skill จังหวะจับโคนนี่ถือว่าเก่งเลยแหละ บอกเลยว่าพี่ดีเนี่ยวิ่งทิมอย่างเดียวแบบไม่สนลูกใคร พี่ DGerrard แกไม่ใส่หูฟังด้วยนะ มาทางฝั่ง URBOYTJ นะครับบอกเลยว่าคนนี้เนี่ยของจริง ถ้าสู้ไม่ได้เนี่ยก็ใส่ Converse เข้าไปเตะหน้าได้นะครับพี่ทีเจนะครับเลือกตัวละครอย่างฟีนิกซ์เป็นตัวละครที่ไม่ฝั่งเราก็ฝั่งมันน่ะต้องตาบอด
เจอปืนนี้
โอ้โหรู้ก็แฝดมั่ว
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เฮ้ย Vandal แวนดอลมาแล้ว
แล้วกูนี่แหละคนแบกทีม เอ้ย
โอ้ยแพม เฮ้ยระเบิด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 
พี่ทีเจก็กำหมัดเข้าซัดหน้า ยัดกระสุนใส่ปากฝั่งตรงข้ามแบบไม่พัก เพราะ skill ก็มีแต่พี่ทีเจเนี่ยไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ แผลกลางหลังคือความอับอายของนักดาบ เน้นวัดกันด้วยหมัดรุ่นๆ เรื่องความแม่นพี่ทีเจก็ไม่เป็นรอง การวางเป้า การท่าเป้า จังหวะการยิง บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ จากนักร้องสู่สมรภูมิ VALORANT เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยก็อยากลองเข้าไปทำสงครามในโหมด Team Deathmatch บ้างแล้วดิ เล่นสนุกเล่นง่าย ใช้เวลาไม่นาน และเพื่อนๆเลยครับคิดว่าระหว่างDGerrard กับ URBOYTJ เนี่ยถ้าสองคนนี้ได้ดวลกันจริงๆ ใครจะชนะฮะ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ